เบิ่งแหน่ โอ้โห เพิ่นต่อแถวกัน เบิ่งแหน่พี่น้อง ชานชาลา 1 ต่อแถวสวยงาม มารยาทของคนไทยนี่ละพี่น้อง เพิ่นจึงว่าวินัยของคนไทย มารยาทในการต่อแถวต่อคิว พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นพาต่างชาติเฮ็ดเนาะ ต่างชาติมาเห็นเพิ่นก็ยืนต่อแถวนำเนาะ นี่เห็นบ่ ต่างชาติเพิ่นก็ต่อแถวนำนะ เพิ่นก็บ่แซงคิว กราบสบายดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChoun channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวคำจุนก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสถานีสยามเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งมื้อนี้บ่าวคำจุนสิพามาชมเนาะ ความเจริญความรุ่งเรืองของประเทศไทยอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง สิพามาเบิ่งสถานีรถไฟเนาะ คือเป็นสถานีที่คนมาใช้บริการหลายนะพี่น้อง อีกอย่างก็เป็นสถานีที่มีรถไฟฟ้าสองสายเนาะ มาเปลี่ยนขบวนอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องนี่เนาะ อันนี้คือขบวนวิ่งจากบางหว้าไปสถานีสนามกีฬาเนาะ นี่ สำหรับโซนนี้จะวิ่งจากคูคตไปเคหะเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิพามาชมเนาะ บ่าวคำจุนก็บ่ค่อยได้ถ่ายสถานีรถไฟโดนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิได้พามาชมนี่ ฝั่งด้านนี้คือสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีสีลมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แถวนี้ตึกสูงหลาย บอกเลยว่าประเทศไทยเจริญมากๆ พี่น้อง นี่เนาะ บรรยากาศอยู่ที่สถานีล่าสุดเนาะพี่น้อง สถานีสยามเนาะ อันนี้คือเป็นชานชาลาที่ 4 เนาะพี่น้องเนาะ ชานชาลาที่ 4 คือไปสนามกีฬาเนาะ ถ้าจะไปบางหว้าต้องลงไปชั้นข้างล่างอีก ชานชาลาที่ 2 นี่คือไปคูคตเนาะ ฝั่งขวามือของบ่าวคำจุนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะ ฝั่งด้านนี้ สายสุขุมวิทเนาะ ฝั่งด้านนี้ก็คือสายสีลม ไปสนามกีฬาชานชาลา 4 ไปคูคตชานชาลา 2 อันนี้คือเป็นชั้นสุดท้ายเนาะพี่น้อง ที่บ่าวคำจุนขึ้นมา อ๋อ เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้แหละพี่น้องคือประเทศไทยนี่เนาะ คือเพิ่นจะต่อแถวกันแบบนี้นะพี่น้อง บ่าวคำจุนก็เห็นทุกๆสถานีเลยเนาะ ประเทศไทยคือเพิ่นจะเน้นแบบมารยาทในการต่อแถวต่อคิวเนาะ คือผู้มาทีหลังก็ต้องขึ้นทีหลังนะพี่น้อง ผู้มาก่อนก็ต้องขึ้นก่อน แบบบ่มีการแซงคิวเนาะ อันนี้คือประเพณีวินัยของคนไทยที่มีมาตั้งโดนนานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำจุนก็เคยนำเสนอคลิปไปหลายรอบแล้วเนาะ ว่ามารยาทในการต่อแถวของคนไทยคือเพิ่นเน้นแบบนี้เนาะ อันนี้ไปคูคตเด้อพี่น้องเด้อ ชานชาลา 2 ไปเคหะชานชาลา 1 เนาะ ต้องลงไปอีกชั้น ชานชาลา 1 นี่แม่นไปเคหะเนาะพี่น้อง อยู่ฝั่งขวามือของบ่าวคำจุนเนาะ ฝั่งซ้ายมือชานชาลา 3 ก็คือไปบางหว้าเนาะ สายสีลม ทางด้านขวามือคือสายสุขุมวิทเนาะ บางท่านที่บ่เคยมาสถานีสยามนี่บอกเลยคำเดียว หลงพี่น้อง บ่าวคำจุนมาทุกครั้งก็ยังหลงเนาะ แบบมันสลับซับซ้อนเนาะ แต่ละสถานีมันแบบว่า ฝั่งด้านนี้จะเป็นสยามเนาะพี่น้อง สยามพารากอนเนาะ สวยงามนะ สยามพารากอน แต่ว่าช่วงกลางเว็นนี่บ่มีหยังเนาะ ยังมีมังกรตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ชานชาลา 1 เนาะตรงนี้ ไป เดี๋ยวบ่าวคำจุนพาเดินชมชั้นที่ 2 เนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ชานชาลา 3 เนาะ อันนี้คือชานชาลา 3 ไปบางหว้า กะแท้จริงอะเพิ่นจะมีป้ายบอกรายละเอียดเนาะพี่น้อง แต่ว่าบางคนกะที่เพิ่นบ่เคยมา เพิ่นกะจะหลงลืมๆเนาะ ขนาดบ่าวคำจุนมาตลอดสถานีสยามก็ยังลืมตลอดนะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้นะฮะ เซาลืมแล้ว เพราะว่ามาบ่อยเกิน เบิ่งแหน่ โอ้โห เพิ่นต่อแถวกัน เบิ่งแหน่พี่น้อง ชานชาลา 1 ต่อแถวสวยงาม มารยาทของคนไทยนี่แหละพี่น้อง เพิ่นจึงว่าวินัยของคนไทย มารยาทในการต่อแถวต่อคิว พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นพาต่างชาติเฮ็ดเนาะ ต่างชาติมาเห็นเพิ่นก็ยืนต่อแถวนำเนาะ นี่เห็นบ่ ต่างชาติเพิ่นก็ต่อแถวนำนะ เพิ่นก็บ่แซงคิว สุดยอด เป็นสถานีที่กว้างใหญ่มาก อันนี้คือชั้นที่ 2 ไป เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิเดินเอาเนาะพี่น้อง ลงไปตรงนี้คือเป็นจุดจำหน่ายตั๋วแล้วเนาะ เพิ่นจะมีบันไดเลื่อนให้ใช้บริการเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวคำจุนเลือกเดินเอา <laughs> ขยัน ขยัน นี่อยู่บนสถานีเพิ่นก็มีขายของเนาะ นี่เปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 23 นาฬิกา ตามรถไฟปิดเลยเนาะ ฝั่งด้านนี้ออกแล้วก็เดินไปถนนคนเดินสยามสแควร์ได้เลย ฝั่งด้านนี้คือสยามพารากอนเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นตกแต่งสวยงามมากเลย บ่าวคำจุนบ่ค่อยได้ถ่ายสถานีรถไฟสยามเนาะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสพา FC ชมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ สถานที่ก็สิซ้ำๆ แน่เนาะ แต่ก็เปลี่ยนมุมมองในการถ่ายเนาะ กะท่านผู้ชมที่เข้ามายังบ่ทันกดไลค์ หรือว่าที่เข้ามารับชมยังบ่ทันได้กดติดตาม ก็ฝากติดตามบ่าวคำจุนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ อันนี้คือบริเวณด้านข้างของสยามพารากอนเนาะ อันนี้ก็เป็นห้างที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังนะ คือเพิ่นมาเที่ยวกันหลายเนาะ ไป เดี๋ยวบ่าวคำจุนพาไปชม อ๋อ ออกทางผิดเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนสิออกฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าบ่าวคำจุนจะเดินไปแยกราชประสงค์เนาะ ตรงศาลพระพรหม ตรงศาล เพิ่นจะมีสกายวอล์กตรงนี้เด้อพี่น้อง เดินไปสถานีต่อไปได้เลยเนาะ ก็คือสถานีชิดลม สามารถเดินไปตามสกายวอล์กได้เลย แต่ก็ไกลพอสมควรนะ ประมาณนู่นแหละ เกือบครึ่งกิโลเลยล่ะ โอ้โห คนลงมาตรงนี้เต็มเลย ช่วงเย็นเวลาเลิกงานนี่ สถานีนี่แบบแน่นจริงๆ อ๋อ เพิ่งสังเกตเห็นว่าสถานีรถไฟเพิ่นมีจุดชาร์จแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็แต่ละห้างนี่คือเพิ่นจะมีอันนั้นเนาะพี่น้อง มีร้านค้าเต็มเลย เบิ่งแหน่เพิ่นสร้างทางเดิน เพื่อที่จะบ่ให้ เบิ่งแหน่พี่น้อง สถานีรถไฟ2ชั้น จุดนี้คือเป็นจุดเปลี่ยนขบวนเนาะ จากสายสีลมกับสายสุขุมวิท เพิ่นก็เฮ็ดเป็น2ชั้นแบบนี้ โอ้โหสุดยอดคนออกแบบนะพี่น้อง อลังการบ่พี่น้องการคมนาคม ของประเทศไทย โอ้นี่เป็นรถนำเที่ยวเนาะ นี่เป็นรถนั่งชมวิว สถานีสยาม สุดอลังการ อันนี้เพิ่นจะเฮ็ดสกายวอล์กเดินไปถึงสถานีชิดลมเลยเด้อพี่น้อง นี่คือเพิ่นบ่ให้เดินบนถนนแล้วเนาะ สุดยอดเมืองไทยแบบเพิ่นสร้างสกายวอล์กทางเดินแบบโอ้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แบบประชาชนที่แบบมาใช้บริการ เซ็นทรัลเวิลด์อันนี้เดินไปเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย เบิ่งแน่พี่น้อง สุดอลังการจริงเพิ่นสร้างสถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะเบิ่งนะ อันนี้ที่อยู่ข้างบนนี่คือ2ชั้นได้พี่น้องได้2ราง4รวมทั้งหมดเป็น4ราง4เส้นเนาะเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ เปลี่ยนขบวนเนาะพี่น้องจากสายสีลมกับสายสุขุมวิทเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมจะเดินทางไป ปลายทางเคหะหรือว่าปลายทางคูคต ก็ต้องมาเปลี่ยนขบวนกันอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้ามาจากบางหว้าเนาะ สุดอลังการแบบเพิ่นสร้างแบบโอ้โหสุดจะบรรยายจริงๆนะพี่น้อง ไปเดี๋ยวบอมจุนพาเดินไปตามสกายวอล์กนี้ ตรงไปก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้อง แถวข้างล่างนี่เพิ่นก็เฮ็ดทางเท้าใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะพี่น้องนี่เนาะ ปีที่แล้วเพิ่นเริ่มก่อสร้างทำทางเท้าใหม่ ปีนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดแล้วเนาะ ส่วนหลายเพิ่นบ่ค่อยเดินกันดอกข้างล่างเนาะ เดินบ่หลาย สามารถมาเดินข้างบนกันได้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ สวยงาม ก็คือ อันนี้คือเป็นวันธรรมดาเนาะพี่น้อง เพิ่นกับนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเที่ยวห้างเซ็นทรัลเวิลด์กับห้างสยามพารากอน มาบุญครองเยอะมากเนาะ นี่เห็นบ่ เดินยาวถึงโน่นเลย โอ้ อันนี้เพิ่นทำเสาใหม่เนาะ ทาสีเสาใหม่ นี่เห็นบ่พี่น้อง มารอบนี้แปลกตาเลย เพิ่นทาสีเสาใหม่เด้อ ตอนนั้นเป็นเสาสีขาวเนาะ อันนี้เพิ่นเพิ่งจะทำใหม่ เพราะว่าเพิ่นเห็นเพิ่นปิดปรับปรุงอยู่หว่างช่วงก่อนๆ นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือโซนที่เพิ่นปิดปรับปรุงเนาะ น่าจะทำร้านนี่แหละ น่าจะเป็นร้าน แล้วรอชม เพิ่นจะแล้วช่วงประมาณเดือนเมษา ช่วงประมาณเดือนเมษานี่แหละ เพราะว่าจนก็เห็นเพิ่นอันนั้นข่าวอยู่เนาะ เดี๋ยวรอ น่าจะเสร็จก่อนสงกรานต์ อันนี้คือด้านข้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่เนาะ สวยมากพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด นี่เพิ่นจะมีสกายวอล์กเดินเข้าห้างเลย ตรงนี้เนาะ เชื่อมต่อกับทางเดินระหว่าง BTS สยาม นี่เนาะพี่น้องจุดนี้ก็คือเป็นสกายวอล์กเนาะ ตรง แยกราชประสงค์เนาะพี่น้องอันนี้เดินสามารถเดินเข้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย คือเพิ่นเฮ็ดแบบสกายวอล์กตรงนี้แบบออกดีไซน์แบบสวยมากเห็นบ่ จะมีสวนหย่อมตรงกลางเนาะจุดนั่ง คักกว่า โซนข้างๆนี่ก็จะเป็น แอปเปิลเนาะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์โล่งเนาะบ่มีหยัง นี่โล่งเลย แต่ก็มาถ่าย วิวสวยคือเก่าพี่น้องดูเนาะเห็นวิวตึก ฝั่งด้านโน้น บิ๊กซีราชดำริ ตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นตลาดประตูน้ำเนาะ แยกประตูน้ำ โอ้ BTS วิ่ง สวยงามพี่น้องมุมนี้สวยจริงๆนะ เห็นวิวตึกสูงแบบความเจริญสีเขียว นี่ มีธรรมชาติกลมกลืนนำ
แล้วอยู่ดีๆมาเป็นนางแมวที่นี่มันก็จะชอบ
ต้องบอกเลยว่าแยกนี้รถติดมาก ช่วงเย็นเนาะ เพราะว่ามันเป็นโซนที่ ไฟแดงแยกใกล้กับแยกประตูน้ำกับ ซ้ายมือจะเป็น แยกราชประสงค์เนาะฝั่ง เบิ่งแน่พี่น้องให้เบิ่ง BTS เมืองไทย นี่ ฝั่งนี้ ไปบางหว่าเนาะ มีสองชั้น สุดอลังการจริงๆรถไฟฟ้าเมืองไทย นั่นก็จะเป็นท้าวมหาพรหมเนาะพี่น้อง ส่วนหลายบางจุดสังเกตเห็นมีแต่นักท่องเที่ยวประเทศจีนเนาะเพิ่นมา กราบไหว้ขอพรตรงนี้หลาย ช่วงเย็นแห้งหลายคักพี่น้องตรงนี้นะ ฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปแยกประตูน้ำ หรือว่าไปอนุสาวรีย์ได้เนาะพี่น้อง ฝั่งนี้เนาะ รถเยอะจริงๆ โรงแรมนี้สวยจริงๆ นะพี่น้องเนาะ งดงามมาก เบิ่งทางรถไฟกับสองชั้น สถานีต่อไป เดินไปนู่นก็น่าจะเป็นแยกศาลาแดงเนาะพี่น้อง ประมาณสองสถานีนี่แหละ สวยงามจริงๆ ก็นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาขอพรกันเต็มเลยเนาะ อยู่ข้างล่าง คือตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะพี่น้อง ท้าวมหาพรหมเนาะ เดินไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นสถานีสีลมเนาะ BTS สีลม ก็ไกลพอสมควรนะพี่น้อง แต่ว่าเดินทางง่ายเนาะ เพราะว่าเพิ่นสร้างสกายวอล์กเดินข้างบน โอ้โห ตรงนี้จะเป็นฝืนสีขาวแล้วเนาะ เพิ่นสร้างได้สร้างดีอีหลีพี่น้อง สร้างได้งดงามมาก อันนี้เพิ่นก็ใกล้จะเปิดให้บริการแล้วนะนี่ แต่ว่าบ่าวคำจุนยังบ่กล้าเข้าไปพี่น้อง เพิ่นยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเนาะ นี่ สวยงามพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เบิ่งแหน่ เพิ่นออกแบบงดงามมาก เดี๋ยวรอเพิ่นเปิดเต็มรูปแบบข้างในนะ เดี๋ยวไปชม พาเข้าไปถ่ายเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ กะคลิปนี้กะสิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง กะสุดท้ายกะขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมเนาะ กะสบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อพี่น้องเด้อ